สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง I Love Cosplay แล้วเย้ วันนี้พี่จะมารีวิวชุดคุณหมอสกินวันวานจากเกม identity V นะคะ เย้
ก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะที่แบบช่วงที่ผ่านๆมาพี่ไม่ได้รีวิวชุดคอสเพลย์เลยนะคะพี่ก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะ
เดี๋ยวไปดูรีวิวชุดคุณหมอกันเลยค่ะ
เดี๋ยวพี่จะมาทำการรีวิวตัวชุดของคุณหมอกันก่อนเลยนะคะตัวชุดของคุณหมอก็เป็นประมาณนี้ นะคะ ก็แบบเนื้อผ้าน้องดีมากๆเลยนะคะดีมาก ชุดของคุณหมอก็มีซิปด้านหลังด้วยนะคะก็คือตรงนี้ นะคะ แล้วกับตรง นี้ นะคะ นี่นะ แล้วก็คอเสื้อของน้องก็เป็นประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็ตรงแขนก็เป็นประมาณนี้นะคะ นี่นะ ตรงนี้น่าจะเป็นผ้าหนังนะคะแล้วก็กลับตรงนี้ นะคะ แล้วก็กระโปรงของน้องเป็น2ชั้นนะคะแบบดีมากเลย นะคะ
ตรงกระโปรงของน้องก็เป็นประมาณนี้
นะคะแบบสวยมากเลยนะคะ
อย่างต่อไปก็คือผ้าคลุมไหล่ของคุณหมอนะคะก็คืออันนี้นั่นเองแบบ
มันสวยมาก เลยนะคะ นี่ แล้วก็เป็นถุงเท้าของคุณหมอนะคะนี่เป็นถุงเท้าของคุณหมอนะ ถุงเท้าของคุณหมอมีลายด้วยนะนี่ นะคะนี่มีลายด้วย นะคะมันดูดีมากเลยนะคะ แล้วก็เป็นถุงมือของคุณหมอนะคะก็คืออันนี้นั่นเองนะคะเป็นสีเขียวมิ้นท์ นะคะ อันนี้ก็เป็นที่ติดข้อมือของคุณหมอนะคะนี่ น้องเป็นธีมตุ๊กแกนะคะนี่ นะคะ มารีวิววิกคุณหมอกันเลยนะคะวิกคุณหมอก็เป็นประมาณนี้นะคะนี่ นะคะ ก็ บอกไว้ก่อนโบของน้องเขาไม่ได้ให้มานะคะเจ้าของเก่าไม่ได้ให้พี่มานะคะอันนี้พี่ไปหาซื้อตามตลาดแถวบ้านนะคะที่เจ้าของเก่าให้พี่มาก็มีแค่ กิฟต์อันนี้สีฟ้านะคะเป็นดอกไม้สีฟ้านะคะแล้วก็ริบบิ้น เป็นริบบิ้นผ้าสี
สี ที่จำไม่ได้แล้วว่าสีอะไรนะคะ แต่เขาให้มาแค่นี้นะคะ แต่ตอนนี้พี่ไม่รู้ว่าเอาริบบิ้นนั้นทิ้งไว้ไหนนะคะ แล้วก็ตรงนี้พี่ก็ทำเองนะคะ นี่ก็คือเป็นกิฟต์ดอกไม้นะคะ นี่นะคะ ก็ตัววิกน้องก็เป็นประมาณนี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พี่ได้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้พี่ไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย